สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 7 นะครับ 7 เดือนตุลาคม 2564 นะครับ วันนี้เราจะมาประกอบตัวนี้ครับ เคยรีวิวไปแล้วนะครับ แต่ว่า อันนี้จะประกอบเลยนะครับ จะได้ดูว่า มันดีไม่ดียังไง แล้วก็ เป็นการแบ่งปันสำหรับคนที่ยังไม่เคยประกอบรถนะครับ ก็เผื่อจะมี คนใหม่ ๆ ที่ชอบเล่นนะครับ หรือว่าคนเก่าที่ ไม่เคยชอบประกอบเนี่ย ก็คือชอบซื้อแต่รถพร้อมเล่นตลอดเนี่ยก็อาจจะมาลองประกอบเป็นแนวทางนะครับว่ามันจะ ยากง่ายยังไงนะครับอันนี้เป็นตัว SCX 2 นะครับ ตัว Raw Build Kit นะครับ ก็ไม่มียางมาให้ไม่มีโช้คไม่มียาง ไม่มีล้อมาให้นะครับ มีแต่โช้คมาให้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่กล่าวขานนะครับว่ามันทนมากนะครับ ตัวรุ่นนี้ไม่ต้องแต่งเลยนะครับเดิมๆทนมากสุดนะครับ ก็ครอบได้หลายฐานล้อนะครับเขาปรับได้3ฐานล้อนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าลิงก์ที่เขาให้มาเนี่ยมันจะเผื่อมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ปรับได้ มากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวก็ประกอบไปแล้วก็เดี๋ยวจะพามาชมไปเป็นช่วงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าในถุงมีอะไรบ้างนะครับ หลักๆก็คือ คู่มือนะครับที่สำคัญที่สุด 2 ก็คือจะมีตัวสติกเกอร์ให้ นะฮะ แล้วก็มันมีก็เป็นตัว จะเขียนระบุเลยนะครับว่าเป็นตัวถุงที่เป็นพลาสติก1เบอร์1แล้วก็มี A B นะฮะมีชัด C C มาให้ แล้วก็ถุงที่2พลาสติก2นะครับ แล้วก็เป็นพวก เขียนว่าก็คือมันจะมี ตัวเลขกำกับตัวหนังสือกำกับหมดเลยนะครับก็ C D E F G H I แล้วก็ตัวถุงพลาสติก2นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ใครซื้อไปก็คงจะแกะดูในถุงกันเองนะ เดี๋ยวผมจะลอง ประกอบตามคู่มือเลยก็เพราะว่าเมื่อกี้ลองดูแล้วเนี่ยก็ ค่อนข้างจะละเอียดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำตามเขาเลยนะครับ ไป ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เปิด ถุงนะครับ ก็เขียนว่า Open Bag A นะครับ ก็คืออันนี้ ถุงในนี้มันก็จะมีพวกอุปกรณ์นี้เราก็เอามาเรียงตามครับ เราเรียงตามคู่มือเลยนะครับ คู่มือก็จะมาอย่างนี้เราก็เรียงตามนี้เลยก็จะได้ทำตามเขาก็จะได้ไม่ยากนะครับ ก็จะมีลูกปืน มีเฟืองเขาเรียกเฟืองบายศรีนะครับ อันนี้บายศรี อันนี้เขาเรียก อะไรนะลืมละ อะไรหมูหมูอันนี้เดือยหมูเดือยหมูเดือยหมูนะเดือยหมู ใบสีเดือยหมูนะครับอย่างละคู่หน้าหลังนะครับอันนี้ก็เป็นลูกปืนอีกนะครับ คือลูกปืนแล้วก็มีน็อตขนาด M 2.6 นะยาว18นะครับ อีก8ตัว คือแล้วก็เรียงตามเขาก็เลยนะครับเวลาเราประกอบก็จะได้ง่ายขึ้นนะครับในถุงก็จะมีนี้มาให้ด้วย ก็จะเป็นน้ำยากันคายสีน้ำเงินนะครับแล้วก็เป็นจระบีสีขาวเดี๋ยวเราจะใช้เลยนะครับ มา อันดับแรกนะครับก็ตามคู่มือก็คือ ตัวนี้ตัว เฟืองบายสีนะครับเป็นเฟืองเฉียง ก็ใส่เข้าไป ก็เป็นลูกปืน หน้าหลังนะครับ ตามเขาเลย อันนี้คันหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปิดฝาแล้วก็ใส่จระบีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลี้ยวนะครับ ข้างในก็เป็น Universal มาให้นะครับก็จะเลี้ยวได้เยอะนะครับ มากกว่า 45 องศานะครับก็ขึ้นชื่อว่า ตัวนี้เลี้ยวเยอะมากนะครับ อันนี้คือสำหรับคานหน้า อันนี้ก็คือสำหรับคานหลังนะครับ คานหลังก็ประกอบไม่ง่ายง่ายง่ายครับเพราะว่าตามคู่มือเขาเลยนะฮะ ก็ตัว บายสีเดือยหมูข้างในก็จะเป็นโลหะนะครับแล้วก็มีจระบี แถมมาให้ด้วยก็ใช้ไปแล้วสีเขียวนะครับสวยงาม เดี๋ยวต่อไปเราจะประกอบ ตัวลิงก์นะครับตามคู่มือเขานะครับเป็นลิงก์ ตอนนี้เราก็ใส่ตัวลิงก์ เสร็จเรียบร้อยนะครับมี3ตัวนะครับก็คืออันนี้จะไว้ ใส่กับลิงก์หน้าใส่ตัวคานหน้านะครับผมจะอยู่ประมาณนี้ ก็จะทำเลี้ยวไปเลี้ยวมานะครับ ดึงไปดึงมานะฮะ แล้วก็2ตัวนี้ก็อยู่ในนี้แหละ นะ แล้วก็วิธี ใส่หัวบอลนะครับที่เขาให้มานะครับเป็นแบบนี้ หนึ่งก็คือมันจะเป็นตัวหนอนขนาด M4 นะครับ ตัวหนอนเนี่ยมันจะมี ปลายสองข้างไม่เหมือนกันนะครับ มีปลายข้างหนึ่งนี่จะ มีรูให้เสียบไขควงเบอร์ M2 ได้นะครับอันดับแรกก็คือเราต้อง หนึ่งก็คือฝั่งหนึ่งเสียบ ไขควงอีกฝั่งหนึ่งก็ไขเข้าไปในตัวหัวบอลนี้ก่อนนะครับ พอไขเข้าไปจนสุดเสร็จปุ๊บ จนสุดมันจะเข้าไปสุดเลยนะครับแล้วเราก็ ไข ตัวนี้ ตัวลิงก์ตามเข้าไปนะครับอันนี้คือ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ หนึ่งก็คือไขเอาหกเหลี่ยม ไขเข้าไปในหัวบอลนะครับสองก็คือ พอเข้าไปสุดแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ไขอันนี้ ให้สุดเลยนะครับ ตอนนี้ผมจะลองไขให้สุดนะได้ประมาณแค่นี้นะครับนี่คือสุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวหกเหลี่ยมเนี่ย ต้องไขเข้าไป จนสุดแล้วเวลาเราไขตัวลิงก์เข้าไปเนี่ยมันก็จะชน ติดพอดีเหมือนกับพวกนี้นะฮะ เหมือนกับพวกนี้อันนี้คือเรียบร้อย สุดพอดีสุดเกลียวพอดีนะครับเป็นมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวหัวบอลนะครับหัวบอลพลาสติกที่อยู่ข้างในในนี้นะฮะ ดังนั้นก็ เราก็ต้องเอามาใส่เองนะครับ กดคือกดใส่เข้าไป กดใส่อย่างนี้เลยปึ๊บแล้วก็ดันเข้าไปนะฮะ เสร็จแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นพลาสติกนะครับแล้วก็ ภายภาคหน้าถ้าอยากจะเปลี่ยนเป็นโลหะก็ค่อยเปลี่ยนนะครับอันนี้เป็นชุดที่เขาให้มาเป็นพลาสติกทุกอย่างต้องประกอบเองนะครับสำหรับคนที่ชอบประกอบสนุกมากเลยนะครับ อันนี้เราก็ประกอบลิงก์ชุดหน้าเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือตัว ยึดเซอร์โวเลี้ยวนะครับ อันนี้คือตัวยึด3ลิงก์ตัวโยง อันนี้ก็จะเป็นลิงก์ ล่างนะครับ แล้วก็วิธี ประกอบต้องดูตามคู่มือเลยนะครับเพราะว่าตัวหัวบอลที่มันเป็นพลาสติกเนี่ย มันจะมีสองด้าน มีด้านหนึ่งที่จะเป็นแบนๆนะฮะ กับด้านหนึ่งกลมๆเนี่ย ในคู่มือเขาจะบอกไว้เลยว่า ฝั่งไหนกลมฝั่งไหนแบนนะฮะเนี่ยเราก็ต้องทำตามคู่มือให้หมดเลย เพื่อความเป๊ะนะครับ อันนี้หน้านะครับ ใช้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 เส้นนะครับชุดหน้า อันนี้คานหลังนะครับก็ประกอบเสร็จแล้วก็ใส่ลิงก์เสร็จนะครับ อันนี้เราจะประกอบลิงก์หลังเนี่ยเป็น ระยะฐานล้อ 12.3 นิ้วนะครับ เขาจะมีลิงก์มาให้ ทั้งหมด ที่เป็นความยาวเนี่ยทั้งหมด3ชุดนะครับ แต่ว่าเราจะใช้ลิงก์ที่ยาวสุดก่อนนะครับคือ 12.3 นิ้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่าต่อไปไม่ชอบแล้วค่อยเดี๋ยวค่อย หดลิงก์เอานะเพื่อที่จะให้ฐานล้อมันตรงกับซุ้มพอดีนะครับ ก็ ประมาณนี้อันนี้พอหลังจากคันหน้าคันหลังเสร็จแล้วเราก็ จะไปประกอบโชคอัพนะครับตามคู่มือเขานะครับ อันนี้ก็เทคนิคก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เวลาไขก็คือตามคู่มือแล้วครับแล้วก็ เขาเรียกว่าตัวหัวบอลเนี่ยก็พยายามทำให้มันตรงเหมือนกับที่ในรูปที่ตามคู่มือนะครับไอ้ตรงนี้ตัวหัวเนี่ยก็จะมีรูปสันรูปแบนอะไรประมาณนี้เราก็ดูตามเขาแล้วก็ตัวหัวไอ้ตัวหัวหมุนข้างในเนี่ยหัวบอลข้างในอีกทีเนี่ย มันก็คือต้องประกอบตามคู่มือเลยเพราะว่ามันจะมี2ด้านด้านแบนกับด้านไม่แบนนะครับ สำหรับ ตัว SCX นะครับที่เราประกอบนะครับวันนี้ เราประกอบโช้คเสร็จเรียบร้อยนะครับ4ต้นนะครับ4ต้นเขาก็จะมาให้ สปริงมี2แบบนะครับก็คือสปริงที่ แข็งหน่อยเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองไม่โฟกัสว่ะ ไม่เป็นไรสีเหลืองนะครับสีเหลือง แล้วก็เอาไว้คู่หน้านะครับเพราะว่าคู่หน้าเพราะว่าน้ำหนักรถเนี่ยด้านหน้าเนี่ยจะมีชุดเกียร์อยู่นะครับ servo อะไรพวกเนี้ย แล้วก็สีขาวนะครับมันจะมีแต้มสีขาวไว้ก็ไว้สำหรับชุดหลังนะครับ นี่เราก็ใส่น้ำมันโช้ค มันก็จะประมาณนี้ ข้างหน้าก็จะรู้สึกได้เลยนะครับว่ามันจะหนากว่ากันเยอะเฮ้ยมันจะเด้งสู้มือมากกว่านะครับ นี่ถ้าเกิดว่ายังแข็งไม่พอแล้วก็ปรับ ตัวนี้ลงไปได้นะครับ ครับสำหรับความแข็งก็ตัว สปริงสีเหลืองเนี่ยมันก็จะเด้งนะฮะมันก็จะมีความเด้งมากกว่า สีขาวก็จะ น้อยกว่านะครับมันเอาไว้สำหรับตัว โช้คหลังนะครับแล้วก็เมื่อกี้ฟังดูนะครับเพราะว่า ถ้ามันมีเสียงฟิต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 เนี่ยแปลว่ามันจะมีอากาศอยู่ข้างในแต่ตอนนี้ไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเรา ประกอบรถเนี่ยอันดับแรกที่เราอาจจะต้องทำเนี่ยอาจจะต้องข้ามขั้นตอนในการที่เขาให้คู่มือมาประกอบเนี่ยเราอาจจะประกอบโช้คก่อนเลยก็ได้นะครับเพื่อที่เราจะได้ใส่น้ำมันโช้คเข้าไปนะฮะใส่น้ำมันโช้คเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ตั้งไว้ รอให้ฟองอากาศที่มีข้างในเนี่ยมันค่อยๆ ขึ้นมาแล้วมันก็ออกไปให้หมดนะครับถ้าเกิดว่ามันมีเสียงดังฟิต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 เนี่ยแปลว่ายังมีอากาศอยู่ข้างในแต่อันนี้ไม่มีนะครับเพราะว่าอันนี้ผมว่าน่าจะมีสัก2 ชั่วโมงได้มั้งเนี่ยสำหรับการเอาเติมน้ำมันโช้คแล้วก็รอให้ฟองอากาศมันออกหมดนะครับก็ นี่ก็เป็น เทคนิคนิดนิดหน่อยๆนะครับเพราะว่าแต่ว่ารถสเกลเนี่ยผมว่าเรื่องการเซ็ตน้ำมันเนี่ยมันก็จะไม่เท่าไม่ซีเรียสเท่ากับพวกรถ ทางเรียบหรือว่ารถ buggy ที่ต้องมีการกระโดดแล้วก็กระแทกอะไรเนี่ยเพราะว่ารถสเกลเราก็วิ่งช้าๆนะครับแต่ว่าเราก็เซตให้มันมี rebound นะ อย่าให้แบบว่ามาปุ๊บแล้วก็ เด้งขึ้นไปหรือว่าเด้งขึ้นไปทันทีเลยบางทีมันก็มีผลในการเวลายืดยุบนะครับอาจจะทำให้รถคว่ำได้ง่ายนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราได้ประกอบก็คือตัวเกียร์นะครับชุดเกียร์ข้างในเนี่ยเป็นโลหะหมดเลยนะครับมีข้างนอกเป็นพลาสติก แข็งนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็มาประกอบไอ้ตัวนี้เสร็จแล้วจะเป็นเพลาหน้าเพลาหลังนะครับ เพลากลาง ก็จะเป็น พลาสติกที่เหนียวนะครับแต่ว่าคือพลาสติก ของมันเนี่ยมันเหนียวมากเลยนะเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราบิดแบบนี้เนี่ย มันจะไม่มีทางที่จะ ดูแล้วไม่มีทางที่น่าจะบิดนะครับแต่ว่าถึงเวลาเล่นบางทีเนี่ยบางจุดที่แบบว่าที่บางคนแบบฝืนเนี่ยอีพลาสติกข้างในเนี่ย มันจะแบบมันบิดเป็นเกลียวได้เลยนะครับด้วยพลังของรถอ่ะ เพราะฉะนั้นก็จะบอกว่ารถมันก็มีกำลังเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ ผมว่าไอ้ตัวพลาสติกนี่ที่เขาให้มาเนี่ยก็ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วล่ะครับก็ตัวนี้ก็ส่วนจุดตรงนี้ก็จะเป็นโลหะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ พังแล้วก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเพราะมันยังใช้ได้นะครับใช้ได้ดีนะครับมันก็จะมีปลอกมาให้นะครับ ปลอกมาให้สวมสำหรับ ไม่ให้เพราะว่ามันจะมีสลักอยู่ ถ้าเกิดไม่มีปลอกมาให้ไม่สวมเข้าไปเนี่ยสลักมันจะหายนะครับ สำหรับตัว เนี่ยตัวเพลาเราก็จะใส่ในนี้แล้วก็จะมีตัวหนอนนะฮะ จะมีตัวหนอนล็อกอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเรามา ประกอบกันต่อเลย สวัสดีครับ หลังจากประกอบเสร็จแล้วนะครับมาถึงตอนประกอบเสร็จเลยนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับน้ำหนักเบานะไม่เยอะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็น พลาสติกนะมีส่วนที่เป็นโลหะก็จะเป็นแชสซีกับลิงก์อลูนะครับขนาด4มิล นอกนั้นก็ พลาสติกเกรดดีนะครับเกรดแข็ง แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น ในถุงนี่ก็เหลือ นะฮะไม่ได้ประกอบ ก็จะมีลิงก์ให้เหลือให้ไว้ยืดหดลิงก์อีก ด้วยนะครับ เพราะว่ามันตัวนี้มันยืดหดได้3ระยะนะครับตอนนี้ เราประกอบระยะแบบยาวสุดไว้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเทียบให้ดูนะครับระหว่างอันนี้คือ SCX 2 ที่เป็นชุดคิทนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ คานหน้าจะเป็นแบบนี้ สำหรับตัวพร้อมเล่นคานหน้าเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยว กล้องมาใกล้ๆดีกว่า ก็เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับอันนี้เราให้ดูคานก่อนนะคานหน้า อันนี้ของตัวชุดคิทที่ประกอบนะครับ อันนี้ของตัวพร้อมเล่น นะฮะ ก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่า อันนี้เราจะเป็นอันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนตัว C Hub Upright เป็นอลูนะครับแต่ว่าของเดิมก็ใช้ได้นะครับก็แข็งแรงดี แต่ของที่สังเกตก็คือตัวยึดลิงก์เนี่ยนะครับตัวยึดลิงก์ตรงนี้ นะ ตัวยึดลิงก์เนี่ยจะเป็นชิ้นเดียวกับคานเลยนะครับ เป็นชิ้นเดียวกัน สำหรับตัวชุดคิทนะครับ สำหรับตัวพร้อมเล่นนะครับตัวยึดลิงก์ อันนี้จะเป็นคนละชิ้นนะครับมันจะมี น็อตร้อยตรงนี้ เพื่อที่จะสามารถเปลี่ยนเป็นอลูได้นะครับอลูก็จะมีสีแดงสีดำอะไรประมาณนี้ฮะ แล้วก็ตัวคานหลังนะครับตัวคานหลังตรงนี้ ตัวพร้อมเล่นก็จะเป็นแบบนี้นะถ้าเกิดเป็นตัว ชุดคิทมันจะมีตัวดามมาด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวดูตรงนี้ นี่อันนี้ข้างหลังมันจะมีตัวดาม อันนี้ไม่มี นอกนั้นก็ พวกความสูงของเกียร์อะไรเนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับแต่ว่าเกียร์ตัวนี้มันจะเป็นสีเทาๆนะครับสีเทา ตัวนี้ก็จะเป็นชุดเกียร์สีดำ มีชุดไฟมา โช้คอัพก็ความสูงเท่ากันนะครับ90หน้าแข็งหลังนิ่มนะครับ หน้าแข็งหลังนิ่ม นอกนั้นก็อย่างอื่นก็คล้ายๆอันนี้ก็มีกันชนที่จะต่างกันอีกอันหนึ่ง แชสซีเหมือนกันเพลาเหมือนกันนะครับ ก็ สรุปว่าชุดนี้ก็คุ้มค่าเพราะว่าสามารถที่จะ ปรับ wheelbase หรือฐานล้อได้ เพิ่มได้อีก2ระดับทั้งหมดรวมเป็น3ระดับนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่สายโมนะครับชอบแต่งก็อันนี้จะเป็นตัว ฐานเกียร์นะครับที่วางเกียร์เป็นอลูสีเงินนะครับ แล้วก็ตัว ชุดเลี้ยวนะครับชุดเลี้ยว ก็จะเป็นอลูนะครับแต่ว่า ชุดเลี้ยวเนี่ย ถ้าเกิดใส่อันนี้เนี่ยใช้ได้แต่ตัวนี้นะครับตัวนอกเนี่ย เพราะว่าตัว C hub เนี่ย มันจะอยู่ติดกับคานเลยนะครับ ถอดไม่ได้ เพราะฉะนั้นซื้อมาก็ใช้ได้แต่ตัวนี้ ตัว upright นี่นะครับ แล้วก็มีตัว หูยึดโช้คนะครับหูยึดโช้ค ก็จะเป็นแบบมีหลายรูนะครับสามารถปรับระดับได้ ซ้ายขวา มีทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ และนี้ก็เป็นตัวยึดระหว่างเฟรม ต่อเฟรมนะครับ ก็ สรุปแล้วคันนี้ก็ประกอบไม่ยากนะครับแล้วก็วัสดุแข็งแรงตามสไตล์ Accel นะฮะ ครับก็ สรุปว่า ก็เป็นอีกแชทซีหนึ่งนะครับที่ คุ้มค่าในการเล่นนะครับแล้วก็มีความทนทาน ขึ้นชื่อในเรื่องความทนทานนะครับ SCX 2 ตัวชุดคิดชุดประกอบได้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามช่องของเรานะครับมี4ช่องทางนะครับก็จะมี YouTube นะครับ Facebook แล้วก็เว็บไซต์แล้วก็ Instagram นะครับ RC Scale Thailand นะครับตอนนี้ก็ เข้าไปดูสินค้าในเว็บไซต์ได้นะครับเราก็จะอัปเดตค่อนข้างอัปเดตนะครับน่าจะสัก 98% นะครับบางทีอาจจะลืมบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับไว้เดี๋ยว น่าจะคลิปหน้าจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างคานทั้ง4รุ่นเลยนะครับ ของ Accel ตั้งแต่รุ่น 1 รุ่น 2 รุ่น 3 นะครับ แล้วก็รุ่น 3.5 นะครับ เอามาให้ดูนะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ